สวัสดีครับนี่เราเข้าสู่ช่วงกานต์ระบายกับแก้วลายใหม่นะครับลาย Limited Edition จะมาทุกๆช่วงคริสต์มาสของทุกปี รู้สึกหวานแหววโอเค เปิดสาขาเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ สาขาที่ 56 แล้ว รอบนี้มีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง พาไปดูกันเลย เริ่มอย่างแรกนะครับ ฟิล์มร้านครับ ผมเรียนรู้ว่าฟิล์มร้านบางไป นะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งร้าน outdoor ต้องหนาหน่อย ถ้าเป็นในห้างอะเอาอยู่ แต่ถ้า outdoor ผมเรียนรู้แล้วว่าต้องเข้มนะครับ แล้วก็ มีสิ่งใหม่เข้ามาคือนี่ อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ทีมออกแบบผมเลยว่าครีเอทีฟมาก ตอนแรกผมก็เออมันจะได้เหรอวะ อันนี้คือลายแก้วนะทุกคน เป็นลายแก้วเรา เออ แล้วเขาก็มาทำเป็นอันนี้ พอทำจริงๆแล้วสวย ตอนแรกผมนึกว่า เอ้ยทำออกมามันจะเหมือนลายตุ๊กแกป่ะวะ เพราะจริงๆถ้าดูไกลๆอะถอยออกไปไกลๆ เหมือนตุ๊กแกป่ะ แต่พอมาทำจริงๆแล้วมันกลายเป็นแบบเออดู luxury อะทีมดีไซน์ผมเรียกมันว่าผนังลักชู ราคาก็ลักชู นี่ด้วยความที่มันเป็นลอนๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นที่ทำรังของแมลงนะครับ ก็นะครับต้องทำยาแนวปิด โอเค สาขานี้มีอะไรแปลกไปนะวันนี้ผมพลาดเองผ้าม่านแปลกยังไงเจ แปลกไงผ้าม่าน
คนละสี
ไม่ใช่ ดูไม่ออก
ดูไม่ออกอ่ะดูไม่ออก
กรอบกระจกไม่พอดีกับผ้าม่านจริงๆอะกรอบกระจกมันควรจะอยู่แค่นี้ไงมันจะสมบูรณ์แบบใช่ปะแต่นี่กลายเป็นว่ากรอบกระจกมันกว้างไปหน่อยนะอันนี้ผมพลาดเองตอนตรวจแบบ
อ๋อ
เห็นครัวหมดเลย วันนี้ผมรู้สึกผิดมากเลยอะครัวแบบแน่นจัดอะสงสารน้องๆนะอัดแน่นกันในร้านนะครับคุณเบิร์ตผนังนี้ feedback เป็นยังไงบ้างลูกค้าว่าไงบ้าง
ตอนนี้ที่ผ่านมามีแต่คนชมว่าสวยนะครับ มันแปลกใหม่ดีสำหรับเรา
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้น่าจะต้องเพิ่มสักป้ายหนึ่งนะเพราะว่าเดินมาไกลๆอะดูไม่ออกว่าเป็นร้านอะไร เจอาจจะเห็นว่ามีเก้าอี้นั่ง อันนี้ต้องบอกว่าตอนออกแบบเนี่ยจริงๆใส่มานั่งไว้เต็มเลยนะ การสังเกตแล้วไปเปิดสาขาแต่ละทีเนี่ยหรือว่าไปร้าน BEARHOUSE แต่ละทีเนี่ยลูกค้าไม่นั่ง ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลูกค้าถึงไม่นั่ง ผมก็เลยบอกว่าอ่ะรอบนี้เอามานั่งออกให้หมดเลย ลองเอาใส่ตัวเท่านี้ดูดูว่าจะนั่งไหมสรุปไม่นั่ง <laughs> พอใจกับร้านกี่เปอร์เซ็นต์
100สวยมาก
100 สรุปก็คือสาขาจันทบุรีซานชอบอะไรมากที่สุด
ชอบลูกค้า มาถึงปุ๊บเราเจอน้องน่ารักมาก เข้ามาต้อนรับแล้วก็เข้ามากอดเลย สาขานี้เป็นสาขา outdoor ที่สวยที่สุดตอนนี้ของ BEARHOUSE
รู้ไหมทำไม outdoor
เพราะว่าได้ที่ตรงนี้มา
ความลับความลับอย่าลืมแวะมานะครับ สาขาที่ 56 เซ็นทรัลจันทบุรีมาถ่ายกับผนังเยอะๆนะครับ เพราะว่ามัน luxury